สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Casio รหัส เอ อี หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ ดับเบิลยู เอช แปด บี สอง วี ดี เอฟ เรือนนี้กันนะครับ นาฬิกาเรือนนี้นะครับ ผมถือว่าเป็นหนึ่งในนาฬิกาที่เรียกได้ว่าคุ้มค่ามากที่สุดเรือนหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้นะครับ ก็คือค่าตัวเขาเนี่ยผม spoil ก่อนเลยนะครับ ก็คือมันอยู่แบบในช่วงไม่เกิน หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้านาฬิกาในช่วงแบบไม่เกิน หนึ่งพัน บาท แล้วได้คุณภาพขนาดนี้เนี่ยผมว่าหาไม่ง่ายแล้วนะครับ ที่เราจะพบเจอบนนาฬิกาทั่วไปนะครับ ซึ่งเรือนนี้มันจะมีอะไรยังไงบ้างเนี่ยเดี๋ยวเรามาดู detail กันเลยนะ อันดับแรกเนี่ยผมอยากให้ดูที่หน้าปัดกันก่อนนะครับ คืออย่างที่เราเห็นเนี่ยว่ามันก็เป็นนาฬิกาดิจิตอลนะ ก็คือมันจะมีหน้าปัดด้านในที่ทำหน้าที่แสดงผลต่างๆนานานะครับ แล้วก็การแสดงผลของเขาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นการแสดงผลที่มันใหญ่มันแบบเด่นชัด แล้วก็อ่านค่าได้ง่ายนะครับ ก็คือตรงกลางอ่ะเราจะเห็นว่ามันมีตัวเลขอยู่นะครับ ก็คือเวลานั่นเอง ส่วนด้านล่างก็เป็นวินาที ส่วนด้านขวาเนี่ยจะเป็นเม็ดสี่เหลี่ยมพิกเซลแบบนี้สีส้มๆแดงๆนะครับ แล้วก็มีการเดินไปเรื่อยๆทุกๆสิบวินะครับ ก็ขึ้นอันใหม่อะไรแบบนี้นะ อันนี้ก็อาจจะช่วยในการดูเวลาทุกๆสิบวิได้ เผื่อใครที่จะจับเวลาสิบวิทำอะไร blah blah เนี่ยก็อาจจะมาดูตรงนี้ได้แบบง่ายๆอะไรประมาณนั้นนะครับส่วนด้านบนเนี่ยมีชื่อวันที่นะครับ วันศุกร์เสาร์อาทิตย์แบบนี้นะ แล้วก็เลขเดือนอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็วันที่อยู่ด้านขวา อันนี้คือการแสดงผลที่ค่อนข้างจะเรียบง่ายแล้วก็ตรงไปตรงมาละ ส่วนที่เพื่อนๆเนี่ยเห็นว่าหน้าปัดมันกระพริบแบบแป๊บๆแบบนี้นะครับ จะเห็นว่าแบบมันเหมือนหน้าปัดมันไม่นิ่งอ่ะ ไอ้ตรงเนี้ยจริงๆมันนิ่งนะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นที่ refresh rate ของตัวกล้องของผมเนี่ยที่เวลาถ่ายอ่ะมันอาจจะไม่ได้ตรงกับตัวหน้าปัดซะทีเดียว มันก็เลยเห็นเป็นการกระพริบอยู่บ้างนะครับ แต่ของจริงโอเคนะ ของจริงคือนิ่งปกติไม่ได้มีความกระพริบอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งดูจากหน้าปัดเนี่ยก็ถือว่าดูเป็นนาฬิกาที่ใช้งานได้ดีใช่ไหมครับ แต่เรือนนี้มีอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกก่อนเลยก็คือเวลาเราเลือกซื้อเนี่ยมันจะมีหน้าปัดอยู่สองสีก็คือแบบอย่างเงี้ยเป็น negative นะครับ หมายความว่าพื้นหลังเนี่ยมันจะเป็นสีดำแล้วก็ตัวเลขเนี่ยมันจะเป็นสีแบบ เขียวๆครีมๆแบบนี้ก็เป็นสไตล์นาฬิกาดิจิตอลที่เราคุ้นเคยกัน แต่พวกหน้าปัด negative เนี่ยมันจะมีการสะท้อนแสงธรรมชาติเข้ามานะครับทำให้หน้าปัดเขาอะจะมีการติดฟุ้งๆฝ้าๆแล้วก็เราจะอ่านค่าได้ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะ คือมันจะต่างกับตัวที่มันเป็นหน้าเขียวหน้าเทาอะไอ้ตรงนั้นอะผมว่าอ่านง่ายกว่าเยอะเลยนะครับ ต่อให้มีแสงชิ่งเข้ามาแบบมากวนหน้าปัดเยอะอะมันก็ยังอ่านได้ง่ายอยู่ แต่อันเนี้ยบางมุมเพื่อนๆจะเจอความฝ้าแบบนี้นะครับ อย่างเงี้ยคือตัวเลขนี้แทบจะจมหายไปเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่ต้องเลือกกันดูระหว่างตัวหน้าดำกับหน้าปกติ คือแน่นอนว่าตัวหน้าดำหน้า negative อ่ะมันได้ความเท่นะครับ แล้วก็ทำให้นาฬิกาเนี่ยมันมีความเป็น two-tone มากๆ เอาอย่างง่ายๆเลย ถ้านาฬิกามากับสีแบบนี้แล้วหน้าเป็นสีแบบเขียวๆธรรมดา ผมว่าเพื่อนๆจะพอนึกออกว่ามันจะดูจืดไปเลยนะครับ แต่อันเนี้ยพอมันเป็นแบบขาวๆนวลๆแล้วก็มากับหน้าดำเนี่ยมันก็ดูแบบเป็นสีสันที่เท่ดีมากอะอารมณ์เหมือนแบบเอวาเกเลียนอารมณ์เหมือนกันดั้มอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับก็คือหน้าปัดแบบนี้เวลาเราเปิดไฟในการใช้งานในที่มืดอะมันก็จะเรืองแสงขึ้นมาแบบเรียกว่าไม่ได้จ้ามากอะแต่คืออ่านค่าได้นะครับ คือแบบโอเคเลยอะแต่คือแบบก็จะสู้พวกหน้าสว่างไม่ได้นะครับ ดังนั้นฟังก์ชันไฟอะไรพวกนี้ ก็จะสู้พวก Casio G-Shock ที่ราคาแพงกว่านี้ สามสี่ เท่าไม่ได้นะ อันนี้ก็แน่นอนนะครับ ตามราคาก็คงแบบเข้าใจได้อยู่ละว่ามันจะประมาณนี้นะครับ ส่วนฟังก์ชันอื่นๆของนาฬิกานะ เดี๋ยวผม run ให้ดูเร็วๆนะครับ อย่างที่เราเห็นนะว่าที่หน้าแรกเนี่ยปุ่มขวาบนก็จะเป็นปุ่มที่เปิดปิดไฟนะ ส่วนปุ่มขวาล่างเนี่ยกดที่หน้าแรกก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ อันนี้ผมลองกดไปเรื่อยๆแล้วนะ ถึงแม้จะมีปุ่ม start อยู่ มันเป็นปุ่มที่เอาไว้ใช้งานในโหมดต่างๆนะครับ ปุ่มซ้ายล่างก็จะเป็นปุ่มที่เข้าโหมดละ อันนี้ก็จะเป็น alarm clock นะ นาฬิกาปลุกนะ ก็สามารถตั้งค่าได้นะครับ ก็เลือกได้เลยนะ อันนี้สามารถตั้งได้ ห้า เวลานะครับ ต่อไปเนี่ยก็เป็นนาฬิกาจับเวลานะครับ แบบนี้นะ ก็เป็นจับเวลาถอยหลัง ซึ่งเมื่อกี้ก็คือตั้งไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็เลือกตั้งได้ว่าจะให้ถอยหลังกี่นาทีนะ หลังจากนั้นก็เป็นนาฬิกาจับเวลานะครับ อันนี้จับเวลาเดินหน้าละ stop watch ก็จะมีไอ้ตรงด้านขวาตรงนี้เป็นหน่วยที่เอาไว้ดูว่าในแต่ละวิเนี่ยมันวิ่งเป็น millisec เท่าไหร่ด้วยนะครับ อันนี้ก็ช่วยได้ประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็กดอีกทีนึงก็จะเป็นโหมด time zone ที่สองนะครับ อันนี้ก็สามารถตั้งเวลาได้สองค่านะ อันนี้ก็กลับมาเป็นหน้าตาปกตินะครับ ฟังก์ชันก็คือเรียกว่า standard เลยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าฟังก์ชันนี้มันก็ไปเทียบเท่ากับนาฬิกา Casio G-Shock ที่ราคาแบบ สามสี่ พัน บาทอ่ะ ก็จะได้ฟังก์ชันประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ อาจจะต่างกันนิดนึงในเรื่องของสเปคเรื่องฮาร์ดแวร์นิดหน่อยนะครับ แต่ว่าโดยความสามารถพื้นฐานอ่ะผมถือว่าเป็นเรือนหนึ่งที่มีครบแทบจะทุกอย่างเท่าที่นาฬิกาแบบราคาช่วง สามสี่ พันทำได้อะพวกดิจิตอลอะนะครับ อันนี้ทำได้แบบเกือบจะทั้งหมดเลย ก็ถือว่าครบเครื่องมากๆเรือนหนึ่งเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็คือเรื่องของเครื่องการใช้งานทั่วไปนะ จริงๆ หลายๆคนน่าจะคุ้นเคยกันอยู่ละ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมาก เรามาดูส่วนที่แบบมันทำได้ดีมากๆอีกอย่างหนึ่งดีกว่านะครับ นั่นคือเรื่องของวัสดุแล้วก็หน้าตานะ คืออย่างที่เราเห็นนะครับว่าหน้าตาเขาเนี่ยจะมาเป็นสไตล์เคสสีแบบขาวๆซึ่งแบบจริงๆจะมีความ off-white ประมาณหนึ่งนะ ไม่ได้ขาวจั๊วนะครับ คือถ้าเกิดขาวเลยจะประมาณนี้นะครับ อันนี้กระดาษเช็ดแว่นมูจินะ จะไปทางขาวสว่างเลย ส่วนตัวนาฬิกาเนี่ยจะติด off-white แบบชัดเจนมากนะ ซึ่งเป็นเฉดที่ผมว่ามันสวยมากนะครับ คือจริงๆรุ่นนี้มันเคยมีออกมาก่อนหน้านี้ละ แล้วผมก็เคยรีวิวไปเรือนหนึ่งละ แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นซีรีส์ใหม่ที่เพิ่งออกสีมาใหม่นะครับ ซึ่งในซีรีส์ใหม่เนี่ยโอ้โหสีมันแบบสวยจริงอะอย่างอันเนี้ย off-white มาเจอกับดำกับส้ม คือมันโหเท่มากนะครับ ผมเห็นปั๊บเนี่ยผมไปรู้สึกถึงกลิ่นอายของตัวเอวาเกเลียนรุ่นที่แบบเป็นอายานามิเลเลยนะครับ คือสีขาวๆดำๆส้มๆประมาณอย่างเงี้ย ถึงแม้ว่าสีมันจะไม่ได้ตรงแบบนั้นเป๊ะนะ แต่ว่ากลิ่นอายของ G-Shock Evangelion มันกลับมานิดนึงจริงๆอ่ะ ก็เลยกดมาอย่างไม่ลังเลเลยนะครับเรือนนี้นะ ส่วนวัสดุเนี่ยมันก็เป็นเรซินเหมือนกับ G-Shock เลยนะครับ คือถ้าถามว่าเรือนเนี้ยกับ G-Shock ที่ราคา สี่ห้าพัน เนี่ยคุณภาพวัสดุมันต่างกันมากไหม มันรู้สึกได้ไหม ผมก็ต้องตอบว่ามันรู้สึกได้ประมาณนึงว่าโอเค G-Shock ที่แพงกว่า สี่ห้า เท่า มันมีความพรีเมียมมากกว่านิดหน่อยนะครับ แต่คือแบบนิดหน่อยจริงๆอ่ะ เพราะว่าเรือนนี้มันทำมาดีมาก ไม่ใช่ G-Shock ไม่ดีนะครับ แต่ว่าเรือนนี้คือมันทำมาดีเกินราคาไปนิดนึงอ่ะ ดังนั้นเนี่ยมันเลยรู้สึกว่าถ้าเกิดจับผ่านๆมองเผินๆนะครับ มาลูบๆมาดึงๆวัสดุดูนี่คือเกือบจะเทียบเท่า G-Shock เลยนะครับ คือ G-Shock มันอาจจะมีความแบบนิ่มความหนืดบางอย่างที่เวลาจับๆแล้วมันรู้สึกว่าเรซินมันจะเป็นอีกเกรดหนึ่งอะแต่อันเนี้ยก็ต้องบอกว่าใช้งานจริงนี่แบบไม่น้อยหน้าเลยนะครับ ผมว่า work มากๆเรือนหนึ่งเลยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นไฮไลท์ของเรือนนี้เนี่ยก็คือเรื่องของสเปคการใช้งานแบตเตอรี่นะครับ คือเรือนนี้จะเขียนด้านล่างเลยชัดเจนนะครับ เพราะว่าเป็นไฮไลท์เขาสเปคแบตเตอรี่อยู่ได้ สิบ ปี ซึ่งอันเนี้ยหลายคนนะครับที่มีการใช้งานมาเนี่ยก็บอกต่อกันมาว่าจริงๆมันอาจจะไม่ถึง สิบ ปีหรอกนะครับ มันก็เป็นสเปคเคลมอะถ้าเกิดเรามีการกดเปิดไฟบ้าง กดใช้งานฟังก์ชันจับเวลาบ้าง blah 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 มันก็อาจจะเหลือประมาณสัก เจ็ด ปี แปด ปีอะไรแบบนี้ แต่อย่างน้อยๆเนี่ยมันเกิน ห้าหก ปีชัวร์ๆ ซึ่งอันเนี้ยมันก็ถือว่าเป็นอย่างหนึ่งที่มันได้เปรียบ G-Shock ทั่วไปแล้วนะครับ เพราะว่านาฬิกาดิจิตอลโดยส่วนมากนะ แบตเตอรี่ก้อนเขาก็จะแบบไม่ได้ใหญ่มากใช่ไหมครับ เพราะว่านาฬิกาเขาก็อาจจะทรงแบบเล็กๆหน่อย อยู่ได้ สอง ปีนี่ก็เก่งแล้วนะครับ สาม ปีนี่ก็ถือว่าเยอะละ แต่แบตสิบ ปีเนี่ยมันช่วยทำให้เราประหยัดค่าเปลี่ยนแบตไปได้หลายร้อยนะ คือต้องอย่าลืมนะครับว่านาฬิกาที่มันถูกๆเนี่ยโอเค เวลาเราซื้อมามันถูกจริง มันประหยัดเงินจริง แต่เวลาถ้าเกิดเราต้องเปลี่ยนแบตทุกๆ สองสาม ปีอะเท่ากับว่าถ้าเกิดมันผ่านไป สิบ ปีอะเราต้องเปลี่ยนแบตเนี่ยตีว่าประมาณสัก ห้า ครั้งแล้วกันนะครับ สมมุติว่าเราไม่สามารถแงะเองได้นะครับ เราแบบโอเคไม่อยากเสี่ยง ไปให้ร้านเปลี่ยนให้แล้วเขาใช้เกรดแบตเตอรี่ที่แบบโอเคหน่อยไม่ได้แบบถูกมากอะก็อาจจะโดนค่าเปลี่ยนครั้งละประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือ สองร้อย นะครับ อันนี้แล้วแต่ร้านด้วยนะ แต่ว่าค่าเฉลี่ยน่าจะประมาณนี้นะ ซึ่งเท่ากับว่าในการใช้งาน สิบ ปีเนี่ย เพื่อนๆอาจจะต้องเสียค่าแบตเนี่ยประมาณพันหนึ่งละ ซึ่งมันก็อาจจะแพงกว่าค่านาฬิกาละ ซึ่งผมก็เลยมองว่านาฬิกาที่ราคามันไม่แพง แล้วให้สเปคแบตเตอรี่ดีๆมาแบบนี้มันคุ้มจริงๆอ่ะ คือมันคุ้มในการใช้งานระยะยาวด้วยนะครับ ผ่านไปเกือบๆสิบปีเราก็ยังแบบไม่ได้เปลี่ยนแบตเลยอ่ะ ซึ่งเผลอๆตอนนั้นเนี่ยนาฬิกามันอาจจะพังจนซ่อมไม่ได้ไปแล้วด้วยซ้ำนะครับ ก็ถือว่าประหยัดค่าแบตไปได้น่าจะหลายร้อยจนถึงหลักพันบาทเลยด้วยซ้ำนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดเด่นของนาฬิกาที่มีระบบแบตเตอรี่แบบนี้นะ รายละเอียดภาพรวมก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวเรือนเนี่ยขนาด case size วัดออกมาอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ มิลนะ ถือว่าเป็นนาฬิกาไซส์ใหญ่มากนะครับ อันนี้ก็แนว G-Shock แบบ oversize เลยอะ G-Shock ดั้งเดิมมากๆ ความหนาอยู่ที่ สิบห้าจุดเจ็ด มิลนะครับ ส่วน lug to lug นะ อันนี้วัดจากแบบส่วนที่กลางที่สุดเลยนะครับ ออกมาประมาณ หกสิบ มิลเลย ซึ่งอันเนี้ยมันอาจจะดูเยอะนะครับ แต่ต้องบอกว่าอันนี้คือไซส์ standard ของ G-Shock สมัยก่อนมากๆนะครับ สมัยที่ จี เอ หนึ่งหนึ่งศูนย์ กำลังฮิตๆกันนะครับ สมัยที่มันยังไม่มี จี เอ สองพันหนึ่ง อ่ะ ตัว Casio อ่ะ ไซส์มันแบบอย่างเงี้ย ซึ่งผมก็แบบใส่จนชินแล้วอะคือไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันมีความหนา มีความใหญ่โตอะไรอะคือจะใส่ G-Shock ใส่เล็กนี่เขินนะ บอกเลยนะครับ ต้องใส่ใหญ่ๆไว้ก่อน ซึ่งอันนี้ก็กลับไปสู่ไซส์ดั้งเดิมของเขานะครับ ก็โอเคนะครับ ใส่ได้แหละ ส่วนน้ำหนักเนี่ยก็ออกมา ห้าสิบแปด กรัมนะ ถือว่าเบามากนะครับ ถ้าเทียบกับขนาดตัวเรือนนะ ฝาหลังก็ปิดทึบมาแบบนี้นะครับ สเปคการกันน้ำก็ สิบ บาร์นะ ถือว่ากันได้เยอะเหมือนกันนะครับ หนึ่งร้อย เมตรนี่ใส่ว่ายน้ำหรือว่าดำน้ำแบบ snorkeling ไม่ได้ลึกมากได้เลยนะ สบายๆ ตัว buckle ก็เป็นสีดำแบบนี้นะครับ buckle นี่เป็นพลาสติกนะ อันนี้เท่าที่ลองจับๆดูไม่ได้เป็นเหล็กนะครับ อ่ะ มาลองขึ้นข้อกันเลยดีกว่า ข้อมือผม ห้าจุดห้า นิ้วหรือว่า สิบสี่ เซนนะครับ ผมใส่รูรองสุดท้ายนะ ก็ลองกะกันดูว่าข้อมือเพื่อนๆเนี่ยเล็กกว่าผมสักนิดนึงนี่ก็ยังใส่ได้อยู่นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องมาดูขนาดที่มันอยู่บนข้อมือด้วยนะครับ เนี่ยมันออกมาประมาณนี้เลย คือความรู้สึกผมอะผมรู้สึกเหมือนใส่นาฬิกาสมาร์ท Watch อะนะครับ ที่แบบมันหน้าจอใหญ่ๆ แบบประมาณ หนึ่ หนึ่งจุดสี่ นิ้วอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็แบบใช้งานนู่นนี่นั่นได้ ซึ่งในการใช้งานจริงอ่ะเวลาเราแบบไม่ได้มองหรือเพ่ง detail มากอ่ะผมจะรู้สึกว่าผมไม่ได้ใส่ Casio ทั่วไปอ่ะผมใส่ G-Shock อะไรแบบนี้เพราะว่าเรือนนี้กลิ่นอายการอยู่บนข้อนะมันใหญ่แล้วก็มันดูหน้าตามีความเป็น G-Shock มากๆจริงๆนะครับซึ่งผมเนี่ยแอบงงนิดนึงนะว่า Casio เขาทำนาฬิกาที่มันดีขนาดนี้ออกมาเขาไม่กลัว G-Shock ยอดขายตกหรอนะครับเพราะว่าคือหน้าตามันใกล้กันมากแล้วอะแล้วก็เรื่องคุณภาพวัสดุมันก็ใกล้กันมากๆแต่ว่าราคามันถูกกว่า G-Shock สี่เท่าอะนะครับซึ่งโอเค Casio ก็อาจจะมองว่าก็ไม่หรอกเราก็ไม่ได้ทำมาเพื่อแย่งตลาด G-Shock หรอกแต่เราก็อยากจะทำให้คนที่อยากจะใส่ G-Shock อะแต่ว่าอาจจะเป็นเด็กๆวัยรุ่นอยู่หรือว่าเป็นผู้ปกครองอยากซื้อให้ลูกหลานใส่แบบลองใส่ดูก่อนว่าชอบไหมจะได้แบบอนาคตค่อยไปซื้อ G-Shock อีกทีนึงตัวเนี้ยก็อาจจะออกมาแบบเป็นตัวเริ่มต้นของการใส่นาฬิกาอ่ะถ้าเกิดพูดมาแบบนี้ก็ make sense มากๆนะครับ เพราะว่าด้วยช่วงราคาประมาณไม่เกินพันเนี่ย มันสามารถเป็นเรือนหนึ่งที่แบบมันซื้อได้โดยที่ไม่ต้องคิดอะไรมากจริงๆอ่ะ แล้วก็สมมุติว่าเรามีหลานๆหรือลูกๆเราหรือคนที่เรารู้จักแล้วแบบอยากจะลองใส่ G-Shock ดูอยากได้ G-Shock รุ่นนั้นรุ่นนี้ เริ่มจากตัวนี้ก่อนก็ได้ เพราะว่าเอาจริงๆหน้าตามันแบบใกล้เคียงกับ G-Shock ปกติมากๆเลยนะครับ ส่วนเรื่องการใช้งานความคุ้มค่าเนี่ยฟังก์ชันต่างๆก็เรียกว่าอย่างที่บอกไปอ่ะอยู่ในระดับเดียวกับ G-Shock ราคา สามสี่พัน บาทได้เลยนะ มันก็เลยทำให้นาฬิกาเรือนนี้เป็นนาฬิกาที่ผมสามารถพูดได้เลยว่าถ้าในงบประมาณต่ำกว่าพันบาทนะครับน่าจะยืนหนึ่งในตอนนี้เลยนะครับ คือถึงแม้ว่าตัว Casio เองมันจะมีรุ่นตระกูล เอฟ เก้าสิบเอ็ด ตระกูล F ทั้งหลายที่แบบราคามันก็ต่ำพันเหมือนกันอะแล้วก็มันเป็นเรือนเล็กๆใส่สบายๆตัวคลาสสิกอะแต่ถ้าเกิดถามผมอะผมคิดว่าไอ้ตัวเนี้ยมันได้กลิ่นอายนาฬิกาแพงมากกว่า คืออย่าง เอฟ เก้าสิบเอ็ด อะโอเคราคามันถูกจริง แต่ว่าหน้าตามันมันก็มีการรับรู้ว่ามันก็คือนาฬิการาคาย่อมเยานาฬิกาแบบ entry มากๆนะครับ แต่เรือนเนี้ยคือนาฬิกามันถูกอะแต่ว่าหน้าตาหรือว่ากลิ่นอายเวลามองไกลๆอะมันได้กลิ่นของนาฬิกาแพงแบบชัดเจนมากๆอะคือแบบดูยังไงก็ควรจะสี่ห้าพันอะดังนั้นผมก็เลยสามารถพูดได้เลยว่าเรือนนี้คือหนึ่งในนาฬิการาคาต่ำกว่าพันที่คุ้มค่าที่สุดถ้าเกิดเทียบกับเงินที่จ่ายไปอ่ะมากที่สุดเรือนหนึ่งในโลกแล้วนะครับใครที่กำลังอยากได้นาฬิกาดีๆทนๆคุ้มๆนะสเปคดีๆประหยัดตังค์สุดๆอย่างเงี้ยก็ลองไปเลือกสีกันได้เลยนะครับสีออกมาเริ่มเยอะแล้วนะคือรุ่นนี้ผมอยากให้แบบมันทำมายาวๆแล้วก็ทำสีมาเยอะๆแล้วก็ถ้าเกิดในอนาคตเนี่ย Casio ทำแบบไซส์ผู้หญิงอ่ะเหมือนอารมณ์ G-Shock มีแบบ S Series อ่ะถ้าตัวเนี้ยมันมี S Series ด้วยแล้วทำไซส์เล็กลงมาด้วยเนี่ยโอ้โหจะกราบกรานเลยนะครับคือถ้ามีจริงนี่กรี๊ดแน่นอนนะครับกรี๊ดหนักเลยยังไงใครที่กำลังลังเลตัดสินใจเรือนนี้อยู่ก็ลุยเลยนะครับผมเชียร์เต็มที่เลยนะเรือนนี้นะครับส่วนราคาเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆดูราคาป้ายมันก็อาจจะเกินพันนะนะแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยซื้อผ่านทาง Shopee Lazada เนี่ยเราจะซื้อได้ในราคาประมาณสัก แปดถึงเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับอันนี้คือยังไม่รวมแบบส่วนลดจาก coin ส่วนลดจากนั่นจากนี่นะคือถ้าเกิดใครเก็บโปรโมชั่นดีๆใช้ coin ใช้แต้มใช้นั่นใช้นี่ลดเยอะเนี่ยมันอาจจะเหลือแบบเจ็ดร้อยกว่าบาทก็ได้นะซึ่งแบบโอ้โหมันไม่ไหวละนะครับมันถูกมากจริงๆยังไงก็รีบไปจัดกันโดยด่วนเลยนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ